ZeePruk พานิช
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
ได้แก่ คุณซีพฤกษ์พานิชค่ะ
ก็ ยังตื่นเต้นแล้วก็ยังเขินทุกครั้งนะฮะสำหรับรางวัลนี้นะครับผม <laughs> ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางมายาวอร์ดนะครับผมที่ จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์นะครับผม คิดถึงชื่อรางวัลแล้วก็รู้สึกเขินตลอดเวลานะฮะก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆที่โหวตให้ผมนะครับผมแล้วก็ชื่นชอบในความเป็นผมแล้วก็คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจผมในทุกวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางค่ายดูมันดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันแล้วก็คอย support ผมนะครับผมยังไงปีนี้ก็ ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยนะครับผมก็จะ แสดงเป็นองครักษ์ชรันให้ดีที่สุด สุดความสามารถขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ได้